สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับตัวเกมแจกตั๋วเจ็ดปีครึ่งมาอีกสิบใบนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามืดมาหรือยังนะครับคือผมคิดว่ามืดน่าจะมาแทรกระหว่างนี้นะอาจจะไม่ต้องรอถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับอ่ะสุดท้ายยังไม่มานะ อ่ามืดยังไม่มาก็รอกันต่อไปนะครับคือหลายคนเนี่ยทีมเดิมดีอยู่แล้วนะครับต้องการแสงมืดเก่าเนี่ยมาเสริมทีมครับมันก็ช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดทีมที่ไม่มีอะไรเลยนะครับอยากจะให้เน้นโคโรโบเรนเจอร์มากกว่านะตามที่บอกไปแล้วนะครับว่ากบดำเนี่ยตอนนี้น่าจะมีกันเพียบเลยครับของผมนี่ยี่สิบตัวแล้วนะซึ่งผมก็ตั้งเป้าไปที่โคโรโบเรนเจอร์นะครับ อ่าโอเควันนี้อยู่กันที่ ไอ ดี แปด นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วเจ็ดปีครึ่งครับหา Ranger ตัวเก่งมาเสริมแกร่งนะครับคือตอนนี้เนี่ยทีมเป็นแบบนี้อยู่อ่าผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าผมตั้งเป้าที่เดือนหน้านะครับรอบโคโรโบเรนเจอร์ประจำเดือนตุลาคมครับ ไอ ดี นี้ตอนนี้ของผมเนี่ยดันลีกเป็นทองหนึ่งแล้วนะอ่าเพชรสามนี่อาจจะยังยากอยู่เดี๋ยวไปตั้งเป้าเอาเดือนหน้าแล้วกันนะเอาแบบทีเดียวเลยครับไปถึงเพชรหนึ่งเลยแล้วกันนะ โอเควันนี้เดี๋ยวมาเปิดก่อน อ่าเปิดก่อนนะครับตั๋วเจ็ดปีครึ่งครับดูว่าจะได้ตัวอะไรมาเพิ่มเติมครับแล้วเดี๋ยวมาดูทีมของผมนะอ่าเราจับปั้นทีมเล่นกันง่ายๆนะครับกับ Ranger ในตู้เจ็ดปีครึ่ง โอเคน่าจะมีประมาณสักอ่ะสามสิบครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าจะได้ Ranger ตัวอะไรนะครับมาเสริมแกร่งนะหรือว่ามาตีโอ้โหอันนี้ดีใจนะอ่าอันนี้ผมดีใจนะครับเพราะว่าฟิชชูเนี่ยเป็นตัว buff สะท้อน damage อ่าใช้ได้ดีครับใน guild raid บ้านที่สามารถสะท้อนได้คือตอนนี้มันมีอยู่สามอ่าสามบ้านนะครับแล้วก็จะมีบอสอยู่สามตัวนะครับที่สามารถสะท้อนได้คือผมมีเวลหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะคือแบบว่าเน่ามากเลยนะอันนี้ดีใจครับอ่านำไว้ใช้หลักๆนะสะท้อน damage ใน guild raid และก็ guild war ก็ได้ดีอยู่เหมือนกันนะใช้ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับยินดีเลยครับ อ่าตัวนี้ผมเลือกที่จะย่อยทิ้งเลยนะครับคือผมต้องการตัวที่แบบใช้งานได้จริงอ่ะสำหรับ ไอ ดี แปด นะครับตัวนี้ก็ย่อยทิ้งนะ อันนี้ผมก็ย่อยทิ้งนะครับ อ่าตัวนี้ผมก็ย่อยทิ้ง โอ้โห บอกว่าอยากได้ที่มาเพียบเลยนะอาฟิชูไม่เป็นไรตีบวกเพิ่มเติมเพราะว่ามีอยู่หนึ่งตัวนะอ่าแปดดาวธรรมดามีหนึ่งตัวครับอันนี้ก็ตีบวกไปอีกหนึ่งนะครับอ่ะทีเล็กย่อยทิ้งนะครับไซมอนย่อยทิ้งนะครับเตียวหุยเนี่ย ถ้าผมมีฟิชชูแล้วเนี่ยผมก็ใช้ฟิชชูนะและที่เหลือก็ใช้พวกดาวย่อยๆนะครับหนึ่งอ่าพวกหนึ่งดาวสองดาวสามดาวนะอ่ะฉะนั้นเตียวหุยเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ใช้ใน ไอ ดี นี้นะครับเพราะว่าตัวชนใกล้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นโคนี่นักเรียนใน พี วี พี นะอ่ะของผมนี่ผมเลือกย่อยทิ้งนะครับเตียวหุยเนี่ยใครไม่มีตัว buff สะท้อนครับหรือไม่มีตัวชนใกล้ใน พี วี พี เนี่ยเตียวหุยใช้ได้นะ อ่าตัวนี้ผมย่อยทิ้งนะครับจริงๆมี buff สะท้อนนะอ่ะตัวนี้ผมจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับอ่ารอตีบวกนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ buff ช่วยทีมแล้วก็ป่วนศัตรูได้ดีอยู่นะ อ่ามูนไอโบเออเดี๋ยวไปพูดเรื่องของแหวนเลี้ยวหนานิดนึงคือคลิปเมื่อวานเนี่ยผมทำค่อนข้างจะละเอียดมากนะทั้งคำแนะนำครับแล้วก็การทดสอบอยากให้ดูคลิปให้จบก่อนเพราะว่ามีคนถามเยอะมากนะเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องแหวนเลียวนาร์ดกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะตัวนี้ผมเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่า ไอ ดี แปด เหรอตัวกันบินมียังไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้ละลืมอยู่กันนะ อ่ะมาต่อกันครับอ่ะตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับสมชายย่อยทิ้งนะครับโตโคตสึย่อยทิ้งอ่ะตอนนี้ผมต้องการคริสตัลเป็นอย่างมากนะจริงๆเนี่ยห้า ruby ก็ต้องการอยู่กันอ่ะเดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่า อ่าห้า ruby ผมจะใช้วิธีการเปิดนะครับเปิดกาชา F เอานะ อามูลพเนจรถ้าผมได้เป็น ultra เนี่ยผมจะใช้นะแต่ว่าพอได้เป็นแปดดาวธรรมดาเนี่ยอาจจะตีบวกไม่ทันมั้งอาคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ เอาโอเคก็ถือว่าได้ Ranger นะครับ มาเพิ่มเติมแต่ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เอาจริงๆนะ เออเพราะว่าอยากจะได้นะครับเดี๋ยวผมขอล็อกนะครับคือตัวที่เปิดได้แล้วเนี่ยแล้วต้องการจะนำมาใช้งานจริงๆอ่ะ มันมีอยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับอ่าซารีป้อมบึ้มนะครับก็ขาดอีกสองบวกนะครับ มีตัวอะไรอีก อะโคนี่นักเรียนผมมีอ่า ultra แล้วนะครับ อ่ะผมยังไม่มีตัวกันบินมั้งอ่ะฉะนั้นขอล็อกเอาไว้ก่อนจริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นตัวกันบินที่อาจจะยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับเออผมอาจจะไม่ใช้เลยก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับโอเคมูดูยางนะครับได้มาบวกหนึ่งโอ้โหยังขาดอีกตั้งสามตัวนะอ่ะเราต้องเก็บสะสมครับแล้วก็ตัวนี้บราวตัวตลกอ่ะถือว่าใช้ดีนะครับแล้วก็ซัลลี่เห็ดพิษคือมาแล้วไม่มาอีกเลยนะครับ หายเงียบกริบเลยนะครับส่วนตัว buff อมตะของผมเนี่ยผมใช้เป็นตัวโคนี่นักเรียนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าทีมของผมแล้วกันนะ อ่าอ่า Ranger ในตู้เจ็ดปีครึ่งเนี่ยมีตัวที่ใช้งานได้ดีหลายตัวนะครับอย่างตัวชนใกล้เนี่ยถ้าใครมีโคโรโบ Ranger ตัวเก่งๆต่อให้เป็นตัวเก่าก็ยังเป็นตัวเก่งหลายตัวนะอินุยาชะนะครับเอเรนกอบลินเซเยอร์นะครับคิริวอ่าพวกนี้เนี่ยเก่งหมดเลยครับอยู่ที่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะเก่งไปในทางไหนอันนี้มีรีวิวหมดแล้วนะไปดูกันที่ playlist โคโรโบ Ranger ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยผมได้โคนี่นักเรียนก็นำมาใช้เพราะว่าอ่าตัวนี้เนี่ยเขามี buff อมตะอ่าแล้วก็เกราะเลือดครับแล้วก็ฮิวเลือดฉะนั้นเนี่ยมันก็ถึกในระดับหนึ่งเลยนะตัวนี้เนี่ยในลีก Master จะเจอเยอะมากเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ปั้นมาเป็นตัวหลักครับ เขาปั้นมาเป็นตัวเสริมป่วนอ่าก็คือป่วนนะครับกันพายุนั่นเองแล้วก็พอทีมโหดๆปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยได้ดีมาก master นี่เจอเยอะอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ครับถ้าจะปั้น max เนี่ยอ่าถ้าสมมุติว่าต้องการเป็นตัวชนใกล้ธรรมดาจริงๆเนี่ยก็ทำได้แต่ผมเน้นว่าพวกโคโรโบเรนเจอร์ที่เป็นตัวชนใกล้ใส่พลังดีกว่านะดีกว่านะอ่ะยกเว้นว่าปั้นขึ้นมาเพื่อที่จะป่วนกันพายุครับเนี่ยตัวก๊อปปี้นะครับนี่โคนี่เศรษฐีดาวินชีผมใช้ก๊อปปี้คู่เลยนะครับอ่ะตัวโคโรโบเรนเจอร์ครับผมยังไม่ปั้น max นะเพราะอย่างที่บอกว่า ไอ ดี นี้เนี่ยตั้งใจจะเล่นเต็มๆครับในเดือนหน้าตุลาคมอ่ะส่วนตัวบินนะครับก็ยังใช้ดีอยู่นะครับอ่ามีตัวอ่าเลียวนาดตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนี่ที่ก็ใช้ดีไปดูคลิปรีวิวกันได้นะอ่าอันนี้ผมยังไม่ได้สลับเป็น ultra นะครับผมจะไม่ใช้ hyper นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปล่อยตัวนานนะผมผมต้องการที่จะปล่อยตัวออกมารัวนะครับอันนี้คือ save วัตถุดิบก่อนก็เลยใช้แปดดาวธรรมดาไปแล้วกันนะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับโคนี่ควีนนะครับเกียร์ก็ดูตามไปด้วยนะผมมีแต่เกียร์ฟรีจริงๆนะคือเปิดเกียร์ตู้กาชาแล้วแบบเน่ามากครับผมเลยหยุดเลยดีกว่านะอ่ะตัวนี้ก็พอจะมี damage แต่ผมเนี่ยเอามาใช้ buff อ่า buff วิ่งครับตัวนี้ buff หน้าป้อมนะใช้ดีเลยนะครับ buff หน้าป้อมนะครับสร้างเกราะเลือด อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับมิโกะตัวนี้ก็มี buff อมตะอันนี้ยกเลิกก็ได้นะยิงยกเลิก skill เออยกเลิกอมตะศัตรูนะครับแล้วก็มี buff อมตะอ่ามีเกราะเลือดอาทีมผมนี่เกราะเลือดสามตัวแล้วนะส่วนตัวที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับก็คือ combo อ่า ตัวหนืดแร่หนืดอ่าหลักๆผมจะเน้นเป็นแร่หนืดนะครับคือสามเทพนะบราวไฟอันนี้เดี๋ยวดูกันนะครับ อ่าตัวขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะผมก็จะเน้นไปที่บราวไฟนะครับจระเข้นะครับดูยางอ่าแม้ว่าอ่ามันอาจจะมีการโดน nerf ไปบ้างครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันเป็นสายพลังฉะนั้นเนี่ยพอสมมุติว่าเราเก็บกบมายาวนานแล้วเนี่ยปั้น max ปุ๊บนะครับเกียร์ก็ใส่ได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะที่สำคัญคือมันเป็น combo แร่หนืดหมดเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หาตัวมาเสริมเพิ่มเติมอ่าก็ตัวพวกอ่า แสงมืดนะครับนี่แสงมืดใช้เวลร้อยสี่สิบก็ได้นะคือแต่ละตัวมันก็เป็นตัวเก่งอ่ะตู้มืดที่เรารอคอยอยู่ครับรอดูว่าจะมีตัวอะไรนะเนี่ยพวกนี้มันเป็น combo แร่หนืดได้ด้วยครับแล้วก็ด้วยของ skill ของมันเนี่ยอ่าช่วยทีมได้ดีหมดเลยครับเนี่ยมูลหมอดูก็ยังใช้ได้ดีนะโยมิพวกนี้ใช้ได้ดีหมดเลยครับฉะนั้นเนี่ยจับให้ได้ก่อนละกันอ่ะส่วนตัวนี้ไปดูรีวิวก็ได้นะมีรีวิวนะครับอ่าส่วนสองตัวนี้เนี่ยจะใช้ combo ก็ได้เพียงแต่ว่าผมมองว่ามันเก่าไปนิดนึงอ่าแล้วก็อย่างตัวเนี้ยเป็นพลังก็จริงแต่เป็นพลังที่ค่อนข้างจะเปราะนะครับค่อนข้างเปราะนิดนึงนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นว่องไวนะครับอ่าก็อาจจะอ่าใช้งานได้อยู่ดีใช้ได้อ่าดีใช้ได้มีตัวดีกว่านี้นะครับฉะนั้นเนี่ยการปั้นทีมง่ายๆนะครับ จริงๆนะ อ่าในนี้นะครับมีค่อนข้างจะหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับเกรดระดับปั้น max นะครับก็เน้นเป็นทาง combo ความสามารถอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวป่วนตัวทั่วไปผมแนะนำว่าใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับตัวป่วนเนี่ยผมแนะนำเป็นดาวินชีโคนี่เศรษฐีนะครับบราวตัวตลกนะครับแล้วก็ซาลิเฮพิษนะครับอ่าส่วนตัวขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูก็คือตัวหนืดเนี่ยคือผมมองว่าตัวที่ไม่ใช่แสงมืดเนี่ยมันมันค่อนข้างเก่านะแล้วก็ตายง่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องมีเกียร์ดีนะครับผมเน้นเลยนะว่าต้องมีเกียร์ที่ดีนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะใช้ยากเพราะว่าตายง่ายคือปั้น max ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเกียร์เราไม่ถึงนะครับทีมรอบข้างเนี่ยตัวไม่ถึงเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าอาจจะยากนิดนึงอ่ะอย่างมีตัวนี้เนี่ยคือมันดีตรงที่ว่ามันยืนไกลมากอ่ะยืนจุดเนี่ยห้าร้อยเลยนะครับแล้วก็ skill มีการข้ามหลังเนี่ย skill อันนี้นะครับมีการข้ามหลังนะครับอ่า damage กระเด็นถอยหลังคือถ้าเกิดเกียร์ถึงเนี่ยจริงๆตัวนี้เกียร์อาจจะไม่ต้องถึงมากก็ได้นะเพราะว่าด้วยตำแหน่งยืนแล้วก็ skill ที่มีการข้ามหลังไปสุดจอนะอ่าประมาณแปดร้อยจุดก็ถือว่าเกือบเกือบสุดจอนะครับตัวนี้ก็เลยใช้ได้ดี อ่านอกนั้นเนี่ยก็เน้นไปที่แสงมืดนะครับ อ่ะการปั้นทีมง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวแหวนเร็วหน่อยนิดนึงคือมีคนเนี่ยถามว่าอ่าทำไมไม่เอาไปใส่ตัวบินนะคือแหวนเลียวนาดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับนาฬิกานะอัตราการใช้ skill เนี่ยผมบอกแล้วว่าตัวบินเนี่ยผมไม่ชอบให้มันมีอัตราการออก skill เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหยุดมากนะครับตัวบินเนี่ยผมต้องการให้มันเนี่ยตีป้อมอย่างเดียวอ่ะใครชอบจะใช้ skill ก็แล้วแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามันหยุดใช้ skill มากเมื่อไหร่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนนะครับโดนสะท้อนนะยิง damage skill โดนสะท้อนครับหรือยิง skill ทั่วไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนตัวกันบินเนี่ยยิงมากขึ้นตัวบินมันก็จะอาจจะไร้ประโยชน์นะตัวบินคือต้องการยิงให้ป้อมแตกโดยรวดเร็วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมไม่ชอบใช้ skill นะส่วนอัตราติด cri คลิปเมื่อวานไปดูให้จบว่ามันติด cri หรือเปล่าเออนะนะครับอ่าลองไปดูนะครับอย่างนาฬิกาเนี่ยติดได้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงแต่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้ค่าติด cri จากนาฬิกานะครับผมใช้เคลื่อนที่กับหลบหลีกอ่ะตัวบินเนี่ยต้องการเน้นหลบหลีกเพราะว่าตัวกันบินเนี่ยส่วนใหญ่จะยิง cri นะครับอ่าส่วนต้าน skill เนี่ยอ่ะโอเคใช้ได้นะส่วน option เนี่ยถ้าเกิดไปเลือกเนี่ยมันจะได้ค่าค่อนข้างน้อยผมก็เลยมองว่าถ้าเปรียบเทียบไปใส่กับตัวบินเนี่ยนาฬิกาดูดีกว่านะอ่าหรือแม้กระทั่งเหรียญนะครับเหรียญลด cooldown Ranger อันนั้นเนี่ยก็ยังดูดีกว่าอีกนะฉะนั้นเนี่ยใส่ตัวบินดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ครับ ส่วนการเลือกเกียร์เนี่ยเราอาจจะเลือก option หนึ่งอย่างก็ได้นะสองอย่างก็ได้สามอย่างก็ได้นะครับอาจจะไม่เลือกทุกอย่างนะนาฬิกานี่ใส่ตัวบินผมเน้นเคลื่อนที่กับหลบหลีกครับอ่าส่วนการใส่สายพลังโดยตรงจริงๆเนี่ยมันสามารถใส่ได้นะก็คือเอาค่าพื้นฐานไปเลยครับใช้ skill หลบ skill คือ option เนี่ยต้องเลือกเป็นหลบ skill อ่าสมมุติว่าผมจะใส่ตัวนี้ อ่าสมมุตินะว่าถ้าเกิดผมจะใส่ตัวของอ่าโคนี่นักเรียนนะครับอ่ะมีใช้ skill สูงนะติด cri อ่ะเมื่อวานก็ทำทดสอบไปแล้วนะว่าตียันเช้าครับถ้าเกิดใส่ชิ้นนี้นะต้าน skill ครับคือสายพลังเนี่ยมีต้าน skill เดิมอยู่แล้วก็บวกไปก็จะเยอะขึ้นนะฉะนั้น option สี่ก็เลยจะแนะนำว่าให้เป็นหลบ skill อ่ะได้ค่าสูงสุดเนี่ยสี่สิบเปอร์ก็ยังไม่สูงมากนักนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องเอาหลบ skill เพิ่มนะครับจากเกียร์ช่องกลางคือก็ต้องมีเกียร์ช่องกลางดีๆอีกอ่ะเกียร์ช่องกลางส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีหลบ skill นะครับต้องเป็นเกียร์ที่ดีสักนิดหนึ่งฉะนั้นเนี่ยถ้าใส่สายพลังโดยตรงเนี่ยเลือก option สี่เป็นหลบ skill ก็พอจะตอบโจทย์มากกว่านะ ซึ่งถ้าเกิดจะเรียกเป็นพลังโจมตีอ่าก็ได้อยู่แต่ว่าช่องกลางก็ต้องมีหลบ skill อ่ะหลบ skill ก็จะเหลือแค่ช่องกลางอย่างเดียวนะลดแรกก็ได้เหมือนกันแต่เหมือนกันช่องกลางก็ต้องมีหลบ skill คือมันเป็นเกียร์ที่หาตัวใส่ยากนะจริงๆเนี่ยใส่ข้ามสายไปก็ได้นะไปใส่สายว่องไวซะเลยนะครับเอาอ่าต้าน skill นะครับบวกกับออก skill แล้วก็ได้ติด cri เพิ่มขึ้นอ่านั้นติดแน่นอนนะอ่าแต่ว่าเหมือนกันนะครับก็อาจจะต้องหาเกียร์หลบ skill จากช่องกลางเพิ่มโอ้โหมันก็เลยแบบว่าดูยากสักนิดนึงนะอ่ะส่วนตรงนี้นิดนึงหลบ skill คือไม่โดนอะไรเลยนะครับทั้ง skill อะไรต่างๆนะแล้วก็ damage skill หลบคือไม่โดนเลยแต่ต้องติดนะต้องติดหลบ skill นะครับส่วนต้าน skill เนี่ยจะเอาไว้หักล้าง damage skill เท่านั้นนะครับส่วนหลบ skill เนี่ยต่อให้ใส่เยอะเท่าไหร่เนี่ยบางทีโดนชนะธาตุเนี่ยอาจจะเข้าง่ายขึ้นนะเพราะว่ามันมีเหมือนเป็นอ่า ค่าพิเศษอะไรประมาณนี้ในการชนะทางแต่ว่าแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะบางตัวชนะธาตุแต่ว่าเป็นตัวกากค่าแฝงน้อยไอ้ตรงนี้ผมเลยมองว่าเป็นค่าแฝงเพราะว่าเราทำคลิปทดสอบมาค่อนข้างจะเยอะนะอ่าบางตัวที่แบบเป็นตัวใหม่ๆโหดๆเนี่ยยิ่งชนะธาตุด้วยนะครับยิงเข้าแบบว่ากระจุยกระจายเลยนะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะเก่าไปแล้วค่าแฝงไม่เยอะเนี่ยชนะธาตุอาจจะแบบว่าไม่ได้แม่นขนาดนั้นพอเจอหลบ skill เยอะเนี่ยก็อาจจะมียิงไม่เข้าอันนี้มีเหมือนกันนะอ่าทั้งตัวที่ยิงเขากับตัวที่โดนยิงนะอ่าว่าตัวไหน buff อยู่ตัวไหน nerf อยู่ตัวไหนค่าแฝงสูงค่าแฝงต่ำมีผลทั้งหมดนะครับ อ่ะในส่วนของ ไอ ดี แปดนะครับก็ นี่ตั้งรับก็เริ่มจะชนะขึ้นมา เยอะมากขึ้นครับนี่โอ้โหนี่คืออะไรตั้งใจมาแจกด้วยเนี่ยโอ้โหกราบขอบคุณล่วงหน้านะสำหรับคนที่มาแจกนะครับเนี่ยนี่ครับอย่างที่บอกครับว่า ง่ายๆครับปั้นทีมง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นดูสัก สองรอบแล้วกันนะ อ่าผมก็ยังต้องคัดทีมตีนะครับ อ่าแล้วก็ตีกับทีมที่ ต้องไม่มีตัวกันบินนะแล้วก็ภาคพื้นไม่โหดครับอันนี้มีทั้งบินทั้งการบินนะผมก็จะ save ตัวเองไว้ก่อนครับ อ่ะอย่างทีมนี้ค่อนข้างจะโหดคือโหดเลยนะโหอันนี้คือน่าจะกลับมา จากช่วงนะครับซากุระวอโอ้โห อันเนี้ยผมจะสู้ยากเพราะว่า damage ในลีกแถวนี้นะครับมันจะกระโชกโคกห้างมากอันนี้เดี๋ยวผมลองตีให้ดูมีโอกาสแพ้สูงนะของผมนะผมนะ เออไม่ใช่เขานะ อ่ะแต่ว่าเราจะลองอาศัยตัวบินนะครับลองดูนะครับแล้วก็จะเน้นภาคพื้นครับให้มัน ยืนให้ได้นานที่สุด อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับว่าตัวก๊อปปี้นะครับมันจะแผงฤทธิ์ได้ดีแค่ไหนโอ้แต่ฝั่งเขามีดาวินชีนะคือลีกแถวนี้ผมบอกก่อนนะอ่าน้องๆหลายคนเนี่ยจะบอกว่าพี่ทำไมไม่ใช้ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับมันใช้ดีเหลือเกินครับ skill ติดกระจุยกระจาย ไม่เหมือนกันนะลีกที่อยู่ศัตรูที่เจอนะครับอ่าบางตัวเนี่ยมันจะใช้ได้ดีนะครับในลีกสูง อ่าใช้ดีถึงลีกสูงเลยครับแต่บางตัวเนี่ยมันอาจจะดีในลีกล่างๆนะครับแต่ก๊อปปี้นี่ได้ทุกลีกนะ อ่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นลีกล่างๆเนี่ยจะก๊อปปี้กระจุยขึ้นนะคือกระจุยเลยยับอะเนี่ยดูนะครับยับเลยครับก๊อปปี้มาก๊อปปี้ก๊อปปี้มาก๊อปปี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าแบบนี้ผมแพ้แน่นอนเพราะว่าลีกแถวเนี้ย damage เห็นไหม damage จากโคโรโบเรนเจอร์นะครับชินจังเนี่ยกับอ่าซากุระนะครับ อันนี้ก็แพ้แบบ แพ้แบบหวานเจี๊ยบเลยครับง่ายดายมากเลยนะครับอ่าอย่างทีมนี้ไม่มีตัวกันบินครับแล้วก็โคโรโบนะครับโอ้โหมีการตีบวกแบบว่าค่อนข้างจะสเปซสปานิดนึงนะรีน่าไปสองร้อยห้าครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับอย่างจระเข้ก็ค่อยๆตีบวกอย่างนี้ก็ถือว่ามีปัญหาเรื่องของการตีบวกอยู่เหมือนกันนะ อ่ะโคโรโบเรนเจอร์นะครับ โอเคอ่ะมาลองดูแล้วกันนะทีมนี้คิดว่าน่าจะ ได้อยู่นะครับผมก็จะอาศัยการก๊อปปี้นะคืออย่างที่บอกครับว่าลีกแถวนี้เนี่ยก๊อปปี้กันแบบว่าค่อนข้างจะ กระจุยกระจายแน่นอนนะครับ อ่านี่แชมเปญครับแชมเปญนี่จะเน้นกระเด็นแล้วนะดูครับว่ายิงไฟของผมเนี่ยไฟก็ไม่ตายนะครับคือ damage เขาค่อนข้างจะเบาบางแล้วนะ อ่าแต่ว่ายิงกระเด็นนี่ยังถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับคือดีเลยล่ะ อ่ามีคลิปนะครับใส่เกียร์น้ำเต้าทดสอบนะครับค่อนข้างจะโหดนะครับ อันนี้เขาเปิดได้ตัวของบอส ซี อี โอ นะครับ อ่าดูนะครับถ้าข้างล่างผมยืนได้ปุ๊บเนี่ยข้างบนผมก็จะ อ่ะดูยืนไม่ได้แล้ว <laughs> เราโดนยิงกระจุยอยู่กันนะ เออ เปียงอ่ะอาศัยการตีป้อมนะครับ อ่ะเขาจะยอมให้เรายิงจนแตกไหมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ โอเคมา ช่วยหน่อยอ่ะก๊อปปงก๊อปปี้มาเยอะๆนะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะระวังนิดนึงนะต้องปิด บี จี เอ็ม นะครับปิดเอฟเฟกต์อ่าหลักๆคือปิดเอฟเฟกต์นะครับ ปิดเอฟเฟกต์ก่อน บี จี เอ็ม ก็มีผลอ่าอย่างที่บอกว่ามีผลแน่ๆนะครับอ่ะจังหวะนี้ต้องอาศัยตัวบินแล้วล่ะ นะครับเพราะว่าป้อมเขาเหลือนิดเดียวแล้วนะครับ อ่าข้างล่างก็ทำหน้าที่ไปเนี่ยอย่างที่บอกนะก๊อปปี้ลีกแถวนี้เนี่ย กระตุยเลยครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้การเลือกตีนะครับการคัดทีมตีสำคัญนะค่อนข้างจะสำคัญเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ขึ้นไป ทองสามแล้วนะครับ อย่างนี้เราก็ไม่ตีนะเนี่ยอย่างนี้นะครับคือเขาไปเลือกปั้น max นะครับตัวนี้ซึ่งเขาผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนเขาอาจจะปั้นเพราะว่าชอบสวยงามไม่คิดอะไรเยอะนะแต่มองอีกมุมนึงเนี่ยบางคนอย่างเมื่อกี้มียัตเตอร์แมนอ่ะทำไมไม่เอามาปั้นยัตเตอร์แมนนะทีมก็จะโหดเยอะกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าปั้นตามชอบนี่เน้นโคโรโวเรนเจอร์แล้วก็ตัวที่ผมบอกว่าย่อยทิ้งอันนี้เขาก็ปั้น max นะอันนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าอาจจะแล้วแต่ความชอบนะครับ อ่าพอปั้นตัวที่อาจจะไม่โหดมากนักเนี่ยหลีกจมนะเพราะว่าเกมตั้งรับเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมากมายนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดปั้นตัวดีๆนะครับก็หาตัวเสริมอย่างเงี้ยถือว่าได้ตัวหลักแล้วนะครับก็หาตัวเสริมอ่าเพียงแต่ว่าทีมนี้เนี่ยตัวเสริมอาจจะยังไม่เต็มเท่าไหร่อ่าแล้วก็เนี่ยเหมือนกันนะมีการตีบวกระหว่างทางไปสองร้อยสิบนะครับแบบนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าเก็บกบเอาไว้ยี่สิบตัวเนี่ยเลือกปั้นตัวเจ๋งๆจะดีกว่าอ่ะอย่างเงี้ยถือว่าถูกอ่าเพราะว่าปั้นตัวเก่งไม่ผิดนะอ่าแล้วก็ได้ combo แล้วด้วยนะครับ อ่าอย่างทีมนี้นะครับผมก็ อาจจะสู้ยากนิดหนึ่ง อ่ะแต่ว่าตัวน้อยอ่ะเดี๋ยวลองดูผมจะอาศัยการก๊อปปี้นะแล้วก็การที่เขาไม่มีตัวกันบินอันนี้คือเรียกได้ว่าเรามองหาจุดอ่อนของศัตรูนะครับแล้วก็เลือกตีนะครับ อ่าแต่ว่ามีความเสี่ยงนะเพราะว่าเขามีรูเดียสครับรูเดียสติดตรงแค่ว่ามันไม่ทะลุอมตะแค่นั้นเองนะอ่ะผมมีโคนี่นักเรียนนะครับ อ่าแล้วก็ทีมเขาไม่มีตัวบินนะผมคงจะเน้นก๊อปปี้เป็นหลักครับดูครับก๊อปปี้มานี่ก๊อปปี้มาแล้วก็เปลี่ยนร่างคืนซะเลยครับ เนี่ยนะครับความเกรียนครับของตัวก๊อปปี้นะทั้งโคนี่เศรษฐีแล้วก็ดาวินชีครับ อ่ะแต่ว่าไม่ไหวแล้วพอ damage เขาซัดปุ๊บนะครับก็ กระจายหายเกลี้ยงเลยทีเดียว อ่ะอย่างที่บอกครับลีกแถวนี้นะครับ damage จะเป็นหลักเลยนะครับ damage จะช่วยทีมได้เยอะมากเนี่ยแถวแถวลีกทองเนี่ย อ่าคือเน้น damage กันเป็นหลักเลยครับยิงเข้ากระจุยกระจาย skill ติดง่าย skill ติดรัวนะครับ คือไม่ต้องเน้นอะไรมากเลยครับเน้น Ranger ลีกแถวเนี้ย Ranger เก่งปั้น max ครับบอกเลยครับเราจะข้ามลีกแถวนี้ไปได้สบายเลยนะเพราะว่าเกมตั้งรับเราเนี่ยจะแบบแข็งแกร่งมากนะครับ นี่อ่าถ้าจุดเริ่มต้นเราดีแล้วที่เหลือค่อยๆหาตัวเสริมเพิ่มเติมครับแต่ว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะกับเกมตั้งรับนะเพราะว่าบอทบางทีมันก็งี่เง่านะแล้วก็คนเล่นเองเนี่ยเขาอาจจะมีเทคนิคในการเล่นนะครับว่าทำยังไงถึงจะเอาชนะศัตรูได้อ่าโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับอ่าส่วนของสมาชิกอ่ะผมยังเก็บตกอยู่นะเก็บตกในที่นี้คือเป็นคนที่สมัครมาแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ดึงเข้ากลุ่มไลน์อ่าอยากดูอะไรพิเศษนะ ไปดูในกลุ่มไลน์สมาชิกนะครับก็แปะ ไอ ดี ตัวเองนะอ่าถ้าเกิดแปะแล้วมันยังไม่ขึ้นสักทีนึงผมบอกวิธีไปเยอะแล้วนะครับหรืออาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยไม่ไหวจริงอาจจะอ่าไปส่งที่อ่าเพจนะครับ TKrangers เกมโซนของผมอันนี้ก็ได้แต่ว่าต้องทักกันมาก่อนนะผมจะได้รู้นะครับว่าอันนี้คือแปะไม่ขึ้นจะได้ให้ไปแปะที่อ่าเพจนะครับ TKrangers เกมโซนครับคือบางคนผมอาจจะมองไม่เห็นมองไม่ทันนะอันนี้กราบขอไปจริงๆนะอ่าก็เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีทีเด็ดให้นะเออมีแจกทีเด็ดด้วยครับสมาชิกนะครับอ่ะใครไม่เป็นสมาชิกก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับก็รอดูในคลิปแล้วกันนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้การแนะนำนะครับปั้นทีมง่ายๆนะครับจาก Ranger ในตู้เจ็ดปีครึ่งอ่ะยังมีโอกาสเปิดกันอีกเยอะนะขอให้ได้ Ranger โตเก่งตามที่เราอยากได้นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ